คำว่าเพราะว่าไม่ได้มีแต่คำว่า because นะคะ แล้วใช้คำไหนได้อีกบ้าง ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ พาดหัวข่าวของรอยเตอร์ระบุว่า British Royal Kate self-isolating after COVID-19 contact หมายความว่าเจ้าหญิงเคทแห่งราชวงศ์อังกฤษ ทรงกักตัวหลังใกล้ชิดผู้ติดเชื้อโควิด-19 ค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า due จากเนื้อหาในข่าวนี้ที่ว่า She had been due to attend an event to celebrate the 73rd anniversary of Britain's National Health Service on Monday with William, who is not required to self-isolate. หมายความว่า พระองค์ทรงมีกำหนดเข้าร่วมงานฉลอง 73 ปี การก่อตั้งหน่วยงานบริการสุขภาพแห่งชาติของอังกฤษในวันจันทร์ กับเจ้าชายวิลเลียม ซึ่งไม่ได้ระบุให้ต้องกักตัวสังเกตอาการแต่อย่างใดค่ะ คำว่า due ในข่าวนี้ทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์นะคะ ให้ความหมายว่าที่มาถึงเวลาตามกำหนดค่ะ อย่างในกรณีที่เราต้องการจะถามเพื่อนที่ตั้งครรภ์ว่ามีกำหนดคลอดเมื่อไหร่ เราจะถามได้ว่า When is the baby due? และคำว่า due ที่เป็นคำคุณศัพท์นี้ยังให้ความหมายได้อีกว่าที่เหมาะสมตามความสำคัญ หรือที่เหมาะสมตามสถานการณ์นะคะ สมมุติว่าคุณไม่พอใจพนักงานดูแลลูกค้าทางโทรศัพท์ แล้วต้องการขอคุยกับผู้จัดการ คุณอาจจะได้คำตอบกลับมาว่า The customer service manager will respond to your questions in due course. หมายความว่าผู้จัดการฝ่ายดูแลลูกค้าจะตอบคำถามของคุณได้เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นค่ะ ทีนี้เราคงเคยเห็นคำว่า due to คำนี้หมายถึงเพราะว่าค่ะ ไปดูการใช้คำว่า due to ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น The tropical plants are going to die in your office due to insufficient light. หมายความว่าต้นไม้เขตร้อนจะต้องตายในที่ทำงานของคุณแน่ๆ เพราะมีแสงไม่พอน่ะ มาต่อกันที่คำว่า due ที่ทำหน้าที่เป็นคำนาม ซึ่งให้ความหมายว่าสิ่งที่สมควรจะได้รับนะคะ ไปดูการใช้คำว่า due ที่เป็นคำนามในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Kathy gets more praises than her due. Most of the project was done by her teammates. หมายความว่า Kathy ได้รับคำชื่นชมมากกว่าที่เธอควรได้รับ งานนี้เป็นฝีมือของเพื่อนร่วมทีมของเธอเป็นส่วนใหญ่ค่ะ นอกจากนี้ค่ะคำว่า due ที่ทำหน้าที่เป็นคำนาม ยังให้ความหมายได้อีกว่า สิ่งที่ต้องชดใช้ ภาระ งานหนัก หรือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อแลกกับบางอย่างที่ต้องการค่ะ ตัวอย่างเช่น Before Clint becomes a successful inventor, he paid his dues through decades of trial and error. หมายความว่าก่อนที่คลินต์จะกลายเป็นนักประดิษฐ์ที่ประสบความสำเร็จ เขาต้องแลกมากับการลองผิดลองถูกมาหลายสิบปีค่ะ ส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมจากโซเฟีย ลอเรน นักแสดงชาวอิตาเลียนซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า Mistakes are a part of the dues one pays for a full life. หมายความว่า ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์ค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ